ไปไปใช้วันใหม่
ซิ่งมาก
เออสิ่งมากสบายดีเด้อค่ะพี่น้องมาพบกันในแล้วก็ซับซิวคนเก่าคนเดิมมื้อนี้กับเด็กๆนอนใหม่เป็นวัด เป็นไอบริไปโรงเรียนแล้วก็สิไปหาหญ้ามีเวลาจักชั่วโมงเฮ้ยชั่วโมงหนึ่งเนาะ พอใหม่แล้วก็สิไปรวมนะทุกคนแต่ว่าเราสิไปหาเงินหญ้าเอาเอาเขียดไปให้หญ้า เพราะว่ามันมีเวลายันเขียดตายเพราะใหม่เยื่องไว้นะทุกคน พอใหม่เราเยื่องเขียดไว้อย่ามันตายเพื่อสิได้ไปเนาะทุกคนมื้อนี้เราก็มีโอกาสได้ไปเพราะว่าบ่ได้ไปแต่เฮิงเลยเนาะใหม่เนาะ เอามามากินบ่
หวอใส่ออก
น้ำก็บ่มีบาทนี่
แม่ใส่ออกให้ยังกิน
มันหวานแม่ก็แขกคอคือกัน นี่แต่น้ำมันติล่ะ นี่นอนใหม่บ่ได้ไปโรงเรียนนอนใหม่เป็นไอ เป็นไอเป็นหวัด น้องไทกะไทกะ
กินบะ
เออแค่นี้ เพราะว่าเขาบ่ได้ไปโดนแหละเนาะทุกคนบ้านนาคำโดนแฮงเลยแต่เฮิงแหละ จนข่าวแล้วอะ จนข่าวแล้วบ่ได้ไปแต่โดนล่ะทุกคน เลยแนวกินก็เลยจะเอาเอาเขียดไปให้แม่ย่า เลยเห็ดประตูไว้นั่นค่ะนั่น <coughs> เที่ยงเฮาผัด ซุ่มโซนคนไปคนมาเฮ็ดบ่ได้แล้ว เฮ็ดหัวก็เฮ็ดบ่ได้ เดึกดื่นเที่ยงคืนก็มีคนลง หากำลังสิฮอดบ้านภูมิ บ้านนาคำก็คือไกลแท้วะ คือนานฮอดแท้ กำลังเข้าบ้านภูมิทุกคน บนทางก็จะตาบมันก็เออเขาจะตาบเอาแบบนี้เนาะ นี่นะก็เจ้าคนอยู่ไห้อยู่นะก็อยู่ไห้อยู่นะแซวๆแต่หน้าก็เจ้ามันก็เป็นตะอยู่เด้อเฮ้ย น้องสองน้องซากับแปนคือน้องซาเฮาหกปันไปยัง ต้องได้แปลงขั้นน้องใหม่ได้น้องซาเฮา มือเนี่ยแบะนะฮะวู้มือเนี่ยก็เจ้าเลี้ยงแบะสบายเด้อเฮ้ยไอ้ก้ามึงเนี่ย เออมึงเนี่ยแบะนะ
เป็นแต่มีภาพเว้บ้า
อยู่แบบนี้เป็นตะอยู่เด้อนะเฮาผัดมันอยู่ในโพดนี่นะก็เจ้าก็ออกมาอยู่นะเปิดได้ทุกคนนี่นะโอ้เดินตัวนี้แห้งกว้าง มึงเนี่ยตาสะออนเดินเพื่อนก็เจ้าเดินหน้าก็เจ้านะ ทุกคน ตาสะออน น้องซาตัวนี้นะมึงกว่า มันเป็นตะอยู่ได้กับเจ้านะมึงกว่า ถ้ามันเฮาอยู่แบบนี้เฮาแห้งก็สิบ่เมื่อบ้านแล้ว นี่อยู่แคมทางเลยทุกคน
ไทก้าโพโพส แล้วก็
เปิดฝั่งนี่ก็เจ้าก็อยู่ คนออกมาอยู่ไห้อยู่หน้าเมื่อแล้วก็เจ้าเห็ดสวนกล้วยสวนอัน ปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวอันนี้สวนกล้วยเบิ่งพี่พี่น้อง เบิ่งกว่าสวนกล้วยนะติ
งัว
ปลูกสวนกล้วยสวนมะพร้าวของไผก็เคยในสวนไผก็
สวนแม่ใหญ่ติม
น่ะกล้วยงามเลยที่กล้วยก็ได้มะ
สวนแม่ใหญ่ติม
มะพร้าวเจ้าเนื้อก็เจ้าก็ได้ขายและ กำลังเขาสู่บัตรภูมิเจดีย์เด้อทุกคนยังบ่ทันฮอดบ้านนาคำเนาะ แต่บ้านสจิวฮอดบ้านนาคำก็ไกลเติบอยู่ได้ ประมาณจักลักเลย
ที่กายก็
ไกลไกลอยู่เนาะไกลอยู่ได้ทุกคนเพราะว่าในไกลบรรพระธาตุโพน
เก้าสิบปลาย
ไกลพระธาตุโพนไปเนาะ
เราก็ใส่โผ
เราก็บ่ได้มีโอกาสมากราบพระธาตุโพนโดนแล้วทุกคนเลยได้มีโอกาสสิได้มาเนาะซึ่งซับปะนี้นะมาดู เฮาบ่ได้มาตั้งแต่เฮิงเลยตั้งแต่อันนะ เขาออกพรรษาเนาะถึงได้ออกพรรษาพอได้อ่างน้ำประปาก็ได้ทุกคนตอนนี้ก็จะฟังอันฟังท่อน้ำประปาอันสิแล้วเลย อ่างเนี่ยอ่างมันอยู่นี่เด้ออ่างน้ำประปานะทุกคนเห็นบ่ ได้ไหมอ่างน้ำประปามันไหมอืม
กินแหละ
อันนี้เป็นอ่างน้ำประปาทุกคนที่เราจะได้ใส่ลงหอดบ้านสจิวผู้ใดก็จะฟังท่อลงไปหอดพุ่นเนาะ มันนี่ ต่อไป
หัวหอดเทียง
ต่อไปกับบ้านเฮาก็สิได้ใส่น้ำประปาแล้วนะจ๊ะทุกคนนี่โอ้ยอ่างน้ำประปาใหญ่เห็นบ่
ใหญ่มาก
อืมอันนี้เป็นสำเร็จแล้วเนาะเหลือแต่ฟังนะฟังท่อฟังยังแล้วก็คือเพิ่นจะเปิดให้ใช้บริการแล้วนะทุกคน อ่างน้ำประปา บ้านเฮาก็สิเจริญขึ้น กำลังสิฮอดบ้านบ้านโพมแล้วก็ บ้านโพนแล้วก็บัดออกไปทางนู้นบ้านนาคำนะทุกคน มันก็ไกลอยู่เด้ อาก็สิเข้าบ้านภูมิมาเจดีย์นี่ <coughs> แล้วก็มีเวลาบ่หลายพอคนมาคนใหม่เราจะไปเวียกตอนบ่าย จะไปตอนบ่ายบ่หรือจักโมง
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงเนี่ยมีเวลาบ่โดนเลยทุกคนตอนนี้มันก็แปดเก้าโมงแล้วเนาะ อ๋อรถคันนี้คืองามแต่วันใหม่ เยียแหลมเลย สวยงามมาก <laughs> เฮ้ยแก จืดจืดจืดนานหอดเด้อ แล้วก็สิเขาบ้านภูมิ กะไกลเติบอยู่หนทางก็บ่ค่อยดีปานใดได้มีแต่กลุ่มนี่นะ บรรยากาศมื้อนี้ก็สลัวสลัวทุกคนเอ้ยบ่มีแดดเป็นมืดๆสลัวอีกแล้วนี่ว่านนี่ก็บ่มีแดดเบิดมื้อทุกคน มื้อนี้ก็บ่มีแดดนี่
อ่าวไทก้า
ฮอดบ้านภูมิมาเจดีย์แล้วทุกคนต่อไปเราก็จะออกสู่พระธาตุโพนแล้วก็ แยกซ้ายไปนาคำนะจ๊ะ นี่มื้อนี้เจ้าจิวมีโอกาสได้มาถ่ายการเดินทางแต่บ้านเจ้าจิวไปหาบ้านแม่ย่าว่าไกลส่ำใดทุกคน ก็ไกลเติบอยู่เด้อทุกคนเด้อ ก็ไกลอยู่ได้ มีเฮือนงานเลยระวัง รถอืมก็จะมีเฮือนงาน เฮ็ดบุญเฮือนบุญซาน
ไอ้ก้ามาซิโดเนีย
กะเจ้าอยากกินน้ำกินขนม
กล้ากินนะ
คอแห้ง
ถ่ายพ่อ
ฮัม
เบิ่งยังกล้ามาซิโด
<laughs> หนาเพิ่นนะ สบายดีป่าลุงได้ไหมเอาได้ไหมเฮ็ดได้ไหมลืมเบิดเลยเด้สบายดีป่าลุงแต่ยังน้อยนะเฮ็ดดีดีๆทุกคนเลย ใหญ่มากผัดบ่เฮ็ดทอดสบายดีป่าลุงป่าลิง อืมบ่ได้ให้ถึกน้ำเลย
สบายดีป่ะลุง
หอยซื้อบ่มา สบายดีป่าลุงนอนใหม่บ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้ฮอดใกล้สิเข้าสู่พระธาตุโพนเด้อซะจิวให้เบิ่งวิวเด้อทุกคนงามๆ
ก็ก็ชู
กกตาลนะพี่น้องต้นตาลนะเห็นบ่หามเห็นบ่กกตาลนะงามงาม
เอ็งเอ็งเอ็ง
เวลาเขาถ่ายคลิปนั้นถ่ายรูปนะงามได้ทุกคนมีวิวตกตากกตาลนะเนาะอยู่อยู่หน้าสจิวก็มีกกตาลสามต้นก็พอได้ถ่ายวิวแบบบรรยากาศงามๆนะทุกคน เด้อู้สวยแท้ๆทุกคนเห็นบ่ กกตาลหลายๆเนาะ ค่ะเห็นกกตาลหลายแบบนี้ก็คือเฮากำลังก้าวเข้าสู่บ้านโพนเด้อบ้านโพนธาตุทุกคนเนาะ
ผัดโพด
อ่าพระธาตุโพนนะจ๊ะก็จะมีกกตาลหลายๆแบบนี้เป็นสัญลักษณ์นะทุกคน เนาะ เป็นสัญลักษณ์ที่เรากำลังจะก้าวเข้าสู่บ้านโพนธาตุพระธาตุโพนนั่นเอง
อ้าวมาซิโดเนียนะกล้า
รถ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 จกรถจก
ไอ้
ใช้รถจก
เราจบเราจบ นี่เราจบ
รถจกอ่ะ
จะกล้าขี่บ่
อืมอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> มีคนอื้อกินมาแล้วโอ้ยรถจกห้ามเห็นบ่ห้าม อุ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะก็จะเห็นอย่างโจกเอียงระวังเลยย่านดิ
อืม
ย่านย่านได้หอย
เราย่านกระจกนี่เลยถือ
เออ โอ้เหม็นมากเลยตอนนี้อ่ะ มีคนอื้ออ่ะ กลิ่นแรงมาก มีคนอื้อ
มาซิ มาซิโดเนียขี้แตก
บ่มันบ่ได้อือมันตด
เฮ้ยบ่เหลือแล้วกินปานนี้นะแม่วะเออก็จะฟังคลองน้ำประปาที่เฮ้ย
แม่แม่แต่ว่าบ่แม่นให้กล้าได้ห้าวนี่ล่ะ
เออ นี่สัญลักษณ์ประทัดผลทุกคนกล่าวเข้าสู่ประทัดผลอันนี้มันเออบนพังพอท่อน้ำประปาได้นี่นะไปได้บ่เลี้ยวซ้ายเออได้อยู่
กาย
นี่เมียนเขาจะเลี้ยวซ้ายไปบ้าน
จ้า
นาคำอันนี้แม่นเลี้ยวขวาทางนี้นะไปเขาประทัดโพนเนาะอันนี้เขาไปเขาประทัดโพนเขาไป เส้นเลี้ยวซ้ายเนาะ
จ้า
โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราไปพอกันเยือนไม่ยาเด้อทุกคนเด้อเนาะก็ใกล้จะฮอดแล้วนะทุกคนจ๋ามันจะขีดมันจะยาวเนาะ
จ้า จ้า
เดี๋ยวไปพออยู่เฮือนไม่ยาเนาะทุกคนเนาะไปหาน้องกล้าวกันนะ
น้องก้าวย่างไป
อ่าไปหาน้องกล้าวบริหาร
เออจ้า
ตอนเขาไปน้องก้าวบ่ทันย่าง แต่ว่า ตอนนี้น้องก้าวย่างแล้วทุกคนแล่นแล้วนะจ๊ะ
น้องใหม่
เออ
จ้า
น้องก้า
อ้าว เขียดเอาเขียดมาให้แม่ย่า ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว โมไปโรงเรียนบ่ไปจักวันใหม่ ก้าวไอ้ยังก้าว นี่เด้พี่น้องเขียดพรใหม่ไปเยือง น่ะเอาใหม่ย่าแม่ย่า
หนาวหนาวหนาว
เฮ้ยอะไรขึ้นมาผีคือแห่งลมเนาะ ขึ้นมาผีคือหนาวก้าว อมยังอันนั้นน่ะเอาขึ้นมาผีคือแห่งลม
นี่ยัง
อืม
โลกอยู่บ่ได้หรอก
อีแม่ไปใช้ซะ
แม่เราไปเก็บพักนี่
อันน่ะเขียดนะเอาไปไว้ในป่าอย่ามันตายมันแหงมันสิแหงอยู่ในของนะก้าว จะเอ จะเอกินหยัง ฮะเอะเอะเอะ เอะ
บอกว่ากิน
อือหือ เอะเอะเอะใช่แหละใครกล้านะไปยืนขี่แล้วคนบางคนนะ ไปยืนอื้อเลย หน้าตาเพิ่นน่ะนะ <laughs> บ่ได้ใส่แพมเพิร์สอ่ะเพราะท่านอื้อเนาะแพมเพิร์สเบิร์ดชิ้นเดียวเมื่อคืนนี่ชิ้นสุดท้ายแว่ซื้อ บัดนี้ เฮาซั่วเขียดอันบ่ทันกินข้าวพรไม้พร้าวแล้วสิไปเวียก บ่ทันกินข้าวซ้ำ ไทก้าพี่ๆเขามาเล่นน้ำน้องพี่ฮัม ไทก้าไปใส่อะนะใส่แต่แพมเพิร์สไปเอาส่งให้น้องแหน่วันใหม่ อยู่หรถนะ
ไปเวียกไหน
ไปรวม สิบเอ็ดสิบเอ็ดโมงอืม เฮ้ย อ้าเย็นจะจ้อยหนาวเด้
กินแล้วแม่เข้าเลยนะกระโต
สั่วเขียดว่าสิกินพวกมันฮ้อนสั่วมื้อนั้นคือแซ่บว่ะต้มแล้วก็มาสั่วหั้นนะ คือแซ่บ
ของกินในกระโตกเลยกินแล้วแม่ได้ บอกให้รู้ละเค็มได้แล้ว
นั่นแม่น้องก้าวก้าวมาพี่ไว้ก้าวเอ้ยก้าว
กินแล้วแหละของกิน
ก้าวเอ้ย ก้าวเอ้ยจะ
นั่นนะ อ้อมกระดูกหมูก็เอาลงมาอุ่น
จะเอ
ตู้เย็นก็ยัง
เบิ่งไทกา
กินแล้ว
เอาส่งมานุ่งให้แน่หนาวว้ายเพิ่นเย็นมึงแน่บ่ไทกาเพิ่นหนาว เอา
กันบ่ายโมง
อืมน้องไทกาเล่นขี้ดินทรายและขี้แตก
บ่เดี๋ยวนี้เฮาบ่ได้เข้าไปศูนย์เฮาสิเข้าอยู่บ้านสิออกไปทางแคมคลองเลย
แม่เราไปเอานะ ไอ้ทองไปเอาผักขมิ้น
อยู่บ้านตะจานอยู่ไสภูทอง
ไทกา ล้างอื้อไปกะไปอื้อแตกแล้วหมอนะ อู้เย็นเด้
แปลงจะแปลง
โอ้
อยู่บ้านเฮามันพบ่ได้เย็นปานนี้
แต่ว่าสแกนเมียนอยู่
ไทกะ
แม่นแม่น
โอ้น้องก้าวอยู่ในคอใครแล้วมันอยู่มันบ่ห้องบ่หาย
แม่เพิ่นมาส่งอยู่ศูนย์ส่งให้ไอ้
กินกระปู
เนี่ยมึงแน่
น้องศูนย์แล้วเพิ่นเอามาเซ็น
คิว
ฮะ
กระปูเอาไว้ในหม้อนะ
เออ
ห้อยไว้อยู่ค่ะ
ก้าว
เออ
ก้าวก้าวออกมาไว้ออกมาแล่นแข่งกับไทกะเลยเร็วๆออกมานอกพี่บ่ต้องอยู่ในนะ
ยำ
ฮะ
วิน้ำ
ปล่อยมันโลด
ข้านน้ำมาฮะ
<laughs> เอาเอาบักไทกะกับบักนาเบียนะฮะจนไข่แตก <laughs> อืม
ยังก็ จิ๋ว
ฮะ
เอาใส่ถุงใส่เข่งไหม
กระปูนะ
ไม่ได้อบกระปูนะ
ขึ้นมาพี่บัดหนาวพี่น้องอยู่บ้านสจิวผับบ่ได้หนาวขึ้นมานี่เย็นเย็น
อบ มาให้เด็กน้อยกินมันคือจังนี่ อบจะให้เอาเบิดหันน่ะ
หนาวอะไรอะเรามึง
ลาลาลาจกไปแย่แล้วโอ้ตาย
<laughs> ให้กะไปใช่เลย
ดีแต่ก้าห้อมก้าไปนี่นั่นนะก้า
ใช่แล้ววันใหม่ดิ
ก้าเฮ้ย
เออไปไป ไปเอากระปูก่อนปลาดำเราอะเราอบกระปูไว้หายในหมอ อบกระปูไว้พี่น้องมาเบิ่งกัน
ยังบ่เมื่อบ่ลูก
อ่ากระปูเต็มหมอโอ้ โอ้อบกระปู เสาจิวสิได้เมื่ออะไรพี่น้องหัวพรใหม่แล้วสิเราสิรวมทงยางใหญ่ได้สับประดำโอเคเด้อพี่น้องเนาะ สาวจิวก็สิได้กลับแล้วหญ้านะยังบ่มาเราไปหาเก็บผักขะเมกให้สาวจิวเราบ่ทันมาทุกคนจ้าสาวจิวก็สิได้ออกเมื่อก่อนเพราะว่าพรใหม่เราจะไปรวมสิบสองโมงอยู่สวรรค์นะทุกคนจ้านะคะสาวจิวก็สิได้เอากระปูใส่ธงใส่หยังแล้วก็สิเมื่อแล้วเด้อทุกคนโอเคล่ะพี่น้องเนาะสำหรับมาวันนี้สิพี่ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนมากับพ่อแม่ย่าแม่ย่าเราไปหาเก็บผักขะเมกให้สาวจิวเด้อทุกคนหาเก็บผักมาให้แต่ว่าเราบ่ทันมาแต่เราสิได้ออกเมื่อก่อนเนาะทุกคนสาวจิวเอาของกินมาให้แม่ย่าเอาเขียดกับเอามะพร้าวเนาะเพิ่นน่ะเพิ่นอยากกินมะพร้าวเนาะสาวจิวก็เอามะพร้าวมาให้แม่ย่าเนาะโอเคล่ะทุกคนสำหรับมาวันนี้สาวจิวขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อทุกคนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะบ๊ายบายค่ะ